สบายดีพี่น้องตอนแรกได้อพี่น้องเด้อ อย่างนั้นแม่
สบายดีพี่น้องแม่มอนพัดพักรวมมิตรเด้อ พัดพักรวมเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่เนื้อบ่ใส่หยัง
นะคะฟอมมิ
พัดแต่พัก พัดพักเดี๋ยวใส่ พัดพักกินกับข้าวเจ้าแม่มอนหุงข้าวเจ้าพี่น้อง แบบถ้าบ่ใส่เนื้อบ่ใส่หยังไงก็กินแต่พัดแต่พักแล้วล่ะ ใส่รสดี ซอสน้อยหนึ่ง เค็ม น้อยใส่น้ำตาลไปแล้วน้อยหนึ่งเลยใส่น้ำตาลเลย ใส่กระเทียม มันมีน้ำมันหอยพี่น้อง น้ำมันหอยผมมีเพิ่มสื่อน้ำมันหอย ง่ายกินผักกินอาหารเจมาเลย <laughs> กินอาหารเจพี่น้อง อาหารเจแม่หมอเด้อ
อาหารเจพี่น้อง
กะสิปิ้งอันนี้
ชิ้นแห้ง
ปิ้งซีนแห้ง ผัดผักแล้วก็ปิ้งซีนแห้งพี่น้อง
สุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง น้ำผักออก แซ่บเจ็บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่สวยเลย ปิ้งซีนพี่น้องสิสุกแล้วแม่มอนปิ้งซีน
แม่เขาได้หมักน้ำยา
ว้าหมักลำไย
คน
เอามาแต่เฮือนแม่จะบ่
เออ
เพิ่นไปฮักกับเฮือนแม่เพิ่นมาแต่เฮือนนางหลาหมักลำไยนะ หวานบ่
หวาน
อืมผัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
นอนนอนกับอะไรอีก
อืมเอาเมียนเอาเมียนเอาไว้กินเดี๋ยวแม่กิน เดี๋ยวมาแต่เฮือนแม่เพิ่นไปเฮือนนางหลา ปิ้งซีนก็สิสุกแล้วพี่น้อง กินข้าวแลงกับแม่หมอนเด้อ ปิ้งซีน แล้วก็พัดพักแล้วเรียบร้อย อันนี้กระปุกหน่อไม้ส้มแม่มอนเห็ด หน่อไม้ส้มเห็ดไปกินเด้อพี่น้อง นางหลาเพิ่นหาหน่อไม้มาให้แม่เห็ด เป็นเลยแหละแต่แม่มอนยังกินน้องกินของดองบ่ได้ นี่ก็กระปุกหน่อไม้ส้มคือกันอันนี้ก็ได้ <laughs> ได้ครึ่งปุกตัวนี้ เห็ดไว้แต่โดนเลยยังบ่ทันได้กิน ยังบ่มีแนวกินกับแม่มอนก็ยังขะลำอยู่เลยอดซะก่อน <laughs> บัดนี้ก็แม่มอนต้มมักสลีต่อพี่น้อง มักสลีหักให้สวน <laughs> ต้ม พอดีกินเลยมักสลีข้าวเหนียวหวานหวานพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เอาผ้าหมอปิด ผ้าหมอปิดไว้ กินสีแม่มอนก็สุกแล้ว เหลืองห้อยๆสุกแล้วพี่น้องมากินข้าวแลงแม่มอนเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนแลงนำกันเด้อ
<laughs> มากินข้าวกันเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ
ผัดผัก
มาเด้อ กินอาหารเจพี่น้อง ผัดผัก เนื้อกระปิ้งเนื้อหมูเนื้อแห้ง มามามากินน้ำกัน
ตักกิน
มามาเฮ้ยเพื่อนทางเมืองนอกทางเมืองไทยเฮ้ยมากินข้าวน้ำเต็งเด้อ
มากินกินข้าวเหนียวบ่
กินกินข้าวเหนียวมากินข้าวเจ้า
โอ้ สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงกันเด้อไปคู่คนเด้อ กินข้าวแล้วเลย
กินผัดหุงข้าวกินกับ
ไปครับ
กินได้แม่ไม่ได้ใส่หยังใส่แต่รสดีน้ำตาลน้อยหนึ่ง
สั่งคนโซ่แล้วนั่นยังไง
ตักพริกเลยแหละอันนี้
ฮะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บไปกิน โอ้ไปเห็นผักตู้เย็นเห็นแครอทแครอทอันนี้บ่มื้อเช้า
ผักรวมมิตร
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มันต้องแยกเบิ่ง <laughs> จากสิเป็นตาแซ่บได้ เอาแบบนี้นะ
มาเด้อน้องๆทางเมืองนอกน้องๆทางเมืองไทยขอเอื่อยเด้อ ขอบคุณทุกคน
อืม แซ่บ
แซ่บ ผักรวมผัดผักรวม เชโน่เนี่ยแพงเพราะว่าเขาซื้อมาแต่สวรรค์มาขาย สวรรค์หนึ่งแพ็คหาพันกี
กินเอาเท่าไหร่
เชโน่สิบพันเขาขายตกเข่งเลย
สี่สิบบาท สวรรค์เจ้าเก้าบาท
สวรรค์สาบาท
มาหอบกันนะครับอย่าง สามสิบห้าบาท
บ่ฮอดจะนะบ่ฮอดจะนะสามบาทสามสิบห้าบาท
ห้าพันยังบ่ฮอดสามบาทเลย สามสิบห้าบาท สองร้อยหนึ่งสามสิบสามพัน เออบ่แม่นบ่ผิด
ฮะ
สองห้าบาทบ่ผิดพี่น้อง
ช่องเสือว่าช่องเสือว่าก็ยังบ่ถึงยังสามสี่ห้าบาทอยู่
บ่ฮอดสามบาทว่าสามสิบห้าบาทว่ะสามห้าบาท
สิบพันน่ะบ่ฮอดสี่สิบบาทสิเว้าในนั้นซะ
เอออยากเว้าห้าพันน่ะบ่ฮอดสามบาทมันมีแต่
อืม สิบกว่าบาท
เออสิบห้าบาท เพิ่นเว้าสามสิบห้าบาท ผมว่าเงินร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยบาทได้เป็นเงินกีบนั่น หนึ่งหมื่นสามพันกีบพี่น้อง เฮ้ยหนึ่งหมื่นสามพันแสนผิดแล้ว
อืมโอ้ยเว้าไประบาดนี่ยังขาดกัน
สามหมื่นสามพัน แน่นอน สามสิบสามพัน
สามหมื่นละบาท
ลงหน้าลงหลังเออก็สามหมื่นน่ะสามสิบพันน่ะ
ร้อยหนึ่งสามสิบสามพันกีบ
อืม
เอาง่ายๆมันจะพังง่าย
เรามันเอิ้นแนะนำ
ร้อยหนึ่งสามสิบสามพันกีบ
เพิ่นบ่ได้ว่าว่าหมื่นไปได้ดอกเนาะ
ร้อยบาทนะ
ลงหน้าลงหลังอยู่
แต่คันใบเศร้าบาทนะเขาไรแต่หาพันกีบ เขาเป็นหายได้หกพัน
มันพอกระเทินเด้มันบอกว่า
นี่มาเขียบเอามาจะเส้นนางหลา
โอ้ย กินอะไรกันมันสาบ
เป็นบ่ม ให้แม่กิน ใส่หน่อยเอามา
ได้เติบเลย เวลาปิดบ่มได้เติบเลย
บอก
เปิดปิดใหม่อีกมันน่าจะเป็นแมงเนี่ยเนี่ยมันเป็นใหม่แล้ว
หามา
ฝนตกห่ำเนี่ยเป็นแมง คือบอกกินซีนหรอ อยากบอก
กินผักแซ่บกว่านะ เพราะยังบ่มักสิ
กินผักก่อน
คิดได้นี่ ใช้งาน ไป ปิดแล้วปิดแล้ว
เป็นเป่าจักมือกับเจ็ดมือพอนะ
ทิศหนึ่ง เป็นรองแก้วพี่น้องเอ้ย
เป็นรองแก้วบ่เป็นไร
น้องแกงออกห้อน
รองแก้วห้อน
รองแก้วห้อน
ขามมาขามมือนี้นะ ทำมาซ่ากูในระวังเรา
อืม
ไปอยู่ย่างหดทิศหนึ่งแล้ววะ เราไปหาเป่า
แตงค้อนกายมะม่วงแต่แท้หมออยู่ใกล้ๆเฮือนใกล้ๆกันนี่พี่น้องเอ้ยหมอเป่า เอ้ยไปเป่าบ้านเขาไกลๆยายมาเป่าให้หมออยู่บ้านตัวเองแบบนี้
ใกล้ๆหน่อย
เป็นเอาหมากเป่าเคี่ยวหมากเอาหมากเป่า
บางแหก
หมากแห้งเป่า มาอยู่บ้านตัวเองกับแม่ไปบ้านไกลๆ
บ่ฮู้ละ
บ่รู้จัก มีใครบอกบ่ฮู้
บางเขากลางยังมาเป่านำเรา
เด็กน้อยขี้ไห้กับไปเป่าเราเศร้าบ่ได้
อืมลูกไอ้หนึ่ง
ไอ้บ่เขา น้อยแต่
นอนบ่รับเครื่องกระเทียมคือกากคือกากอะ ที่ทางได้กระตันประสงค์แบ่งดังหายใจบ่ออก ยัง ขึ้นเขาสั่งไปถึงละ แซ่บพี่น้องเอ้ย
เขามาดิทำงาน โลสิบพันกีบ
มีแต่ผู้โซ่ หนึ่งเศร้าหนึ่งเป็นต่อย
ไปโบสถ์มื้อนี้ก็ มีแต่แนวขะลำแกงหน่อไม้โอ้ยอยากใช่อยากว่า มีแกงหน่อไม้มีมกหน่อไม้
อ๋อมงทำไมยังมีบ่
อืมก็เห็ดมกหน่อไม้ตำหมักพุง
มีผู้คนเนี่ยจะกินอีกบ่ โอ้
มีตำหมักฮุง แล้วก็มกขี่ปลานิล นี่ของหวาน ข่อยก็กินปลาทอดปลานิลทอด
ผิดคือกันกับมัน
แกงหน่อไม้ไล่ใส่แมงกิโลเฮ้ยก็มาแซ่บเนาะ อยาก <laughs> อดเอา อ่าคลิปนี้ก็มีมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำทีมยายมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บ๊ายบายพี่น้อง